ดำรงตำแหน่งนายอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับได้ดำรงตำแหน่งปลัดจังหวัดยโสธรนะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งในวันนี้นะครับทางอำเภอกุดชุมก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงอย่างยิ่งนะครับจากท่านนะครับในการที่ท่านจะได้เดินทางมาพบปะกับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านกำนันท่านผู้บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรนะครับในการนำภารกิจนะครับของนโยบายไม่ว่าจะเป็นของกรมการปกครองครับของกระทรวงมหาดไทยตลอดจนของจังหวัดนะครับตลอดจนนโยบายส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับมามอบนโยบายให้กับท่านกำนันท่านผู้บ้านท่านส่วนราชการนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการนะครับในพื้นที่ให้เกิดความสงบเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับวันนี้ที่ประชุมก็พร้อมแล้วนะครับกับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดยโสธรท่านสมชัยบรูนะครับบนเวทีเพื่อมอบแนวทางปฏิบัตินะครับในส่วนของการปฏิบัติราชการนะครับให้กับหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านกำนันท่านผู้บ้านนะครับในพื้นที่อำเภอกุดชุมต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านครับ
พิธีการเป็นของนายอำเภอนะครับเพียงแต่ว่าผมขอพบปะแค่สิบนาทีสั้นๆเรียนท่านอดิศักดิ์นามวงศ์ ท่านนายอำเภอกุดชุม นายอำเภอหนุ่มไฟแรง เป็นความหวังของกรมการปกครองท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านรวมถึงรัฐวิสาหกิจ และพี่น้อง ราชสีห์ผู้ภักดีต่อแผ่นดิน กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน ที่เคารพทุกท่านครับ ผมขอโอกาสสิบนาทีด้วยรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้มอบภารกิจให้ ปลัดจังหวัดที่มาทำหน้าที่ใหม่ได้มาเติมเต็มท่านนายอำเภอนำนโยบายกรมการปกครองนำนโยบายของกระทรวงนำนโยบายของจังหวัดมาพูดคุยสั้นๆเพื่อเป็นแนวทางส่วนรายละเอียดท่านนายอำเภอท่านจะเป็นคนพูดลงรายละเอียด การปฏิบัติสู่ความสำเร็จ มาวันนี้ ต้องการแนะนำตัวด้วยในภารกิจที่หนึ่งนะครับเพราะผมคือตัวแทนอธิบดีกรมการปกครอง ที่อยู่จังหวัดเพียงคนเดียวทำหน้าที่ สนับสนุนการทำงานการคือทุกภารกิจกรมการปกครองสู่ความสำเร็จทำหน้าที่เบิกจ่ายเงินค่าตอบแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านเดือนละยี่สิบล้านโดยประมาณ สมาชิกกองอาสารักษาอีกแดนประมาณเดือนละห้าแสนบาททุกกองร้อย ทำหน้าที่ สนองนโยบายผู้ว่าการจังหวัด ทำหน้าที่ขับเคลื่อนงานของกรมการปกครองและกระทรวงมหาดไทยครับชื่อสมชัยบุรณะ รับราชการครั้งแรก ในสิบฐานบกค่ายวัดโยธินจังหวัดสุรินทร์เจ็ดปี สอบเปลี่ยนสายงานสัสดีสองปี เรียนด้วยตัวเองจบสอบเป็นปลัดอำเภอปีสามเก้า เป็นป้องกันจังหวัด ศรีสะเกษ เป็นปลัดอาวุโส ขอวังเป็นป้องกันจังหวัดอำนาจเจริญเป็นนายอำเภอครั้งแรกทรายมูลยโสธร เป็นนายอำเภอน้ำยืนสี่ปีอุบลราชธานีเป็นนายอำเภอวารินชำราบหนึ่งปีอุบลราชธานีเป็นนายอำเภอเมืองยโสธรหนึ่งปี ย้อนกลับไปสองปีที่แล้วปีหกห้า และ สิบแปดพฤศจิกายนผิดจุด หลังจากเมืองยโสธรไปเมืองสุรินทร์ เมื่อวันที่สามมกราคมหกห้า สิบแปดพฤศจิกายนมาทำหน้าที่ปลัดจังหวัดยโสธร ยินดีอย่างยิ่งที่ได้ทำงานในมิติของข้าราชการกรมการปกครอง จริงแล้วพวกเราทำงานทุกกระทรวงทบวงกรมแต่เงินเดือนค่าตอบแทนตั้งใจไว้ที่กรมการปกครองฉะนั้นภารกิจหลักของคุณพ่อคุณแม่ของเราก็อย่าลืมบางทีมองเห็นแต่ภารกิจกระทรวงทบวงกรมอื่นทำให้เขาเต็มร้อยเลยภารกิจของกรมการปกครองเรากลับลืมและไม่ทำ ในหลายเรื่องฉะนั้นมีโอกาสต่อไปนี้เราจะขับเคลื่อนในทุกมิติทุกกระทรวงทบวงกรมแต่เราไม่ลืมพ่อแม่ที่จ่ายเงินให้เราได้กินข้าวกินน้ำนั่นคือกรมการปกครองนะครับฝากเป็นแนวทางการปฏิบัติมาวันนี้ เรื่องแรกเลยครับ ท่านอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านขึ้นดำรงตำแหน่งครั้งแรกมอบนโยบายเมื่อ สองปีที่แล้วสิบข้อมาปีนี้ปรับลดลง ลดลงเพื่อให้งานประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นเอาจริงเอาจังเพิ่มขึ้นเหลือแค่ห้าข้อ เรื่องที่หนึ่งทุกท่านควรทราบเพราะนี่เราคือ พ่อใหญ่นอกจากกรมการปกครองคือกระทรวงมหาดไทย คอสิ่งนี้จะต้องขับเคลื่อนงานนี้สู่ความสำเร็จ เรื่องที่หนึ่งจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพล นั่นหมายถึงว่า ผู้มีอิทธิพลเดิมเรามาใหม่ๆเมื่อสองปีที่แล้วเริ่มค้นหาและดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องเมื่อปีที่แล้วแล้วเรามีแค่หนึ่งคนได้ออกหมายจับดำเนินคดีทางกฎหมายแล้ว แต่มิตินี้ถ้าท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านยังพบคนที่ข่มเหงรังแกใช้อำนาจมืดใช้สิ่งที่ไม่ถูกต้องทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนสามารถรายงานข้อมูลทางลับให้ท่านนายอำเภอเพื่อจะไปสืบเสาะและสังเคราะห์ข้อมูลนำสู่การเป็นผู้มีอิทธิพลและดำเนินการทางกฎหมายต่อไปถ้ามีรายงานเพิ่มเติมได้จัดระเบียบสังคมเป็นหน้าที่ของนายอำเภอบริการทุกส่วน ดูแลความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองกำนันผู้ใหญ่บ้านมีที่จัดระเบียบสังคมในหมู่บ้านชุมชนตามกฎหมายลักษณะปกครองท้องที่คือดูแลความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านให้พี่น้องอยู่ดีและมีสุข นโยบายที่สองครับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นวาระที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกันให้เกิดมรรคเกิดผลเป็นรูปธรรมที่สุดยกไปพูดตอนท้าย เรื่องที่สาม การ เพิ่มรายได้ สร้างอาชีพให้กับประชาชน ฝากความหวังไว้กรมการพัฒนาชุมชนว่า ทำอย่างไรพี่น้องประชาชนนอกจากการทำไร่ทำนาปกติเสร็จแล้วข้าวก็มีราคาพอสมควร แต่เศรษฐกิจปัจจุบัน พี่น้องยังมีภาวะหนี้สินในครัวเรือนสูงมากจะลดภาระหนี้สินครัวเรือนได้ ทำไมจะมีอาชีพเสริมอยู่ในบ้านอยู่ในเรือนได้ทำไมจะปลูกพืชหลังนาได้ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ฝากความหวังว่ากระทรวงมหาดไทยต้องดูปากท้องพี่น้องประชาชนให้เป็น ไม่ดูแต่เรื่องความสงบเรียบร้อย ต้องดูเรื่องว่าพี่น้องจะพออยู่พอกินได้อย่างไรหลักเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่เป็นสุดยอด แห่งนโยบายสู่ความสำเร็จขับเคลื่อนงานไปทุกหมู่บ้านชุมชนเป็นรูปธรรมลดรายจ่ายครัวเรือนลงให้ได้มีเงินเก็บเงินออมให้ได้นั่นคือสิ่งที่ปรารถนาของหลักเศรษฐกิจพอเพียงมอบกรมพัฒนาชุมชนขับเคลื่อนงานสู่ความสำเร็จโดยมีท่านนายอำเภอเป็นหัวเรือใหญ่ทุกกระทรวงทบวงกรมอยู่แล้วให้พี่น้องอยู่ดีมีสุขให้ได้ นโยบายที่สี่ครับส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและเศรษฐกิจฐานรากนั่นหมายถึงว่ามอบภารกิจท่องเที่ยวชุมชนให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ดูแลสนับสนุนสร้างความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวดูแลความสะอาดจัดการให้นักท่องเที่ยวมาแล้วประทับอกประทับใจ มอบภารกิจกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นพวกเราชาวมหาดไทยก็ให้กำลังใจกรมส่งเสริมด้วยการช่วยกันดูแลสถานที่ท่องเที่ยวให้พี่น้องมาแล้วประทับใจกลับมาหาเราอีกเป็นต้น เศรษฐกิจฐานรากหมายถึงสิ่งที่ดีอยู่แล้วที่รัฐบาลเก่าๆเคยทำเช่นสินค้าโอท็อปสิ่งที่เราแปรรูปจากผลิตผลที่มีเอาไปสู่การค้าการขายนั่นคือเศรษฐกิจฐานรากที่ต้องขยายพื้นที่กรมพัฒนาชุมชนเป็นผู้รับผิดชอบเศรษฐกิจฐานรากสู่ความสำเร็จฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นสองกรมกรมการพัฒนาชุมชนและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นเจ้าภาพหลักขับเคลื่อนงานสู่ความสำเร็จนโยบายที่ห้าน้ำดื่มสะอาด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรองนายกของเรามองเห็นว่าปัจจุบันชาวบ้านมีภาระมากต้องซื้อน้ำกินจากเดิมเราไม่ได้ซื้อน้ำกินแต่ทุกวันนี้น้ำฝน กักขังแล้วไม่มั่นใจในความปลอดภัยเพราะสารบนฟ้าอากาศเยอะเหลือเกิน จึงได้ซื้อน้ำกินเป็นค่าใช้จ่ายครัวเรือนที่เกิดขึ้นซึ่งแต่ก่อนไม่มีท่านมองว่าถ้าเราสามารถทำน้ำประปาไม่ว่าประปาภูมิภาคหรือประปาหมู่บ้านชุมชน ดื่มได้กินได้ลดรายจ่ายได้อย่างแน่นอน เป็นนโยบายหลักของกระทรวงมหาดไทยที่จะทำให้สำเร็จแนวคิดตรงนี้ผมเห็นว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีเงินอุดหนุนธุรกิจปีหนึ่งเยอะมากประมาณ สี่ห้าหมื่นล้านบาท ถ้าอบท ให้ความสำคัญ ไปศึกษาดูงานตู้กรองน้ำที่สามารถผลิตแล้ว สามารถดื่มกินได้เอาไปติดตั้งให้ทุกหมู่บ้านชุมชนโดยขอเงินอุดหนุนธุรกิจไม่ต้องใช้เงินตัวเองผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรี ยิ้มอย่างสดใสเพราะนี่คือนโยบายของท่าน ถนนหนทางไฟฟ้าจริงอยู่แต่ก็มีมากพอสมควรแล้วแต่น้ำอยู่น้ำกินอยู่กับชาวบ้านทุกวันกินทุกวันดื่มทุกวันได้โดยตรง ฉะนั้นฝากแนวคิดนี้ถ้าท่านท้องถิ่นได้ประชุมท่านนายอำเภอได้ประชุมฝากแนวคิดนี้ไปดูตัวอย่างที่ผ่านออยอผ่านกระทรวงสาธารณสุขทดลองแล้ว ตั้งเป็นของเงินหน่วยเฉพาะกิจผมเชื่อว่าไม่น่าแพงไม่น่าถึงตัวละล้านหรอก บางงบประมาณปีนี้เขาให้เก้าล้านสิบล้านทำลาดยางเยอะแยะนี่ขอน้ำดื่มให้ทุกหมู่บ้านนะครับเป็นแนวคิดที่จะทำให้ชาวบ้านเรา น้ำประปากินได้จริงๆทั้งห้านโยบายเป็นนโยบายของท่านอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผมจึงเอาเรื่องนี้มาพูดในฐานะเป็นคนของกระทรวงทำหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้ครับ ท่านอธิบดีกรมการปกครองครับ ท่านชื่อ เพิ่งได้โปรดเกล้าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว ท่านชัยวัฒน์ จุนติรพงศ์ อธิบดีกรมการปกครองชัยวัฒน์จุนติรพงศ์ช่วยจำด้วยนะครับ มอบนโยบายให้ ข้าราชการกรมการปกครองว่า ข้าราชการกรมการปกครอง ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี รักเสียเกียรติภูมิของความเป็นนักปกครอง รักษาวินัยสิ่งที่พบ จากการกระทำทำให้กรมการปกครองเสียหาย มีเจ้าที่บางคนไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีเจ้าที่บางคน เมาและขับชนชาวบ้านตาย ทำให้ภาพลักษณ์สื่อต่อสาธารณะออกไปทำลายชื่อเสียงกรมการปกครองท่านจึงบอกว่า กรณีมีข้าราชการกรมการปกครองเกี่ยวข้องกับยาเสพติดผู้บัญชาต้องดำเนินการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัด รวมถึงทางวินัยด้วย ให้ผู้บัญชาติดตามสอดส่องพฤติกรรมผู้ใต้บัญชาอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดและเรื่องดื่มกินเมาขับรถขับรา ห้ามโดยเด็ดขาด ให้ผู้บัญชาเข้มงวดตรวจสอบข้าราชการต้นสังกัดตัวเองเป็นนิจเป็นประจำโดยในระดับอำเภอคือนายอำเภอเป็นผู้บัญชากรมการปกครองที่ดูแลพวกเรา นี่คือนโยบายของท่านล่าสุดเพิ่งจะออกมาเมื่ออาทิตย์นี้ สั้นๆนะครับส่วนท่านปลัดกระทรวงท่านตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีทั้งหมด กลับมาดู เรื่องปัญหายาเสพติดเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดกับทุกท่านว่า วันนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ที่เราตั้งแต่เล็กจนโตก็แก้แล้วไม่จบไม่หมดไม่สิ้นเพราะสามเรื่องที่ไม่หมดไม่สิ้นครับหนึ่งเราควบคุมการผลิตไม่ได้วันนี้ยาเสพติดผลิตอยู่ต่างประเทศ ตั้งโรงงานอยู่ต่างประเทศโดยคนไทยไปร่วมมือตั้งแต่เมื่อประกาศสงครามหนีไปอยู่ต่างประเทศเอาสูตรเอายาไปร่วมมือกับเขาจนเขาผลิตเป็นทำเป็นหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแถว เชียงใหม่เชียงรายหรือลำน้ำโขงทั้งหมดนั่นคืออยู่ต่างประเทศเหตุผลที่สองคนไทยเห็นแก่ตัวตกเป็นเครื่องมือของคนต่างประเทศยอมจะเป็นคนค้าคนขายเอากำไรไปกินแบ่งกันเป็นชั้นๆเข้ามาล้านเม็ดขายเดิมขายเม็ดละร้อยตอนนี้ลดเหลือเม็ดละสามสิบมาขายห้าสิบโดยประมาณก็ยังได้ครึ่งต่อครึ่งโดยประมาณยังหวังกำไรจากสิ่งเหล่านี้ เยอะมากคนที่เป็นพร้อมจะเป็นเครื่องมือให้คนต่างประเทศและคนไทยไม่เกรงกลัวกฎหมายรู้ยาเสพติดผิดจับเข้าคุกเข้าตารางแต่จะทำเพื่อได้เงินเข้าคุกก็มีข้าวกินมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทย จึงทำให้ปัญหายาเสพติดไม่หมดฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องมาร่วมกันคือสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง ทำยังไงชุมชนเราจะกล้าสู้ กล้าดูแลกล้าเรียกลูกหลานมาตักมาเตือนมาตรวจมาคัดมากรองซึ่งนโยบายที่กำลังขับเคลื่อนอยู่นี้ชื่อนโยบายว่ามหาดไทยสีขาวสร้างพื้นที่ปลอดภัยหยุดยั้งยาเสพติด Safe Zone No Drug นั่นคือนโยบายของกระทรวงมหาดไทยที่กำลังจะขับเคลื่อนมีระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและระดับสถานศึกษาโดยระดับจังหวัดให้ผู้การจังหวัดทำบันทึกข้อตกลงกับส่วนราชการจังหวัดทุกส่วน และผู้ว่าทำบันทึกกับสถานศึกษาทุกสถานระดับอำเภอนายอำเภอทำบันทึกข้อตกลงระหว่างนายอำเภอกับส่วนราชการทุกส่วนนายอำเภอกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนายอำเภอกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน จากนั้นไม่ว่าระดับจังหวัดและอำเภอ สกรีนคนตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการพนักงานลูกจ้างว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านด้วยการ ตรวจปัสสาวะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้รู้ว่าคนของเรามีหรือไม่ ถ้าพบ หนังสือสั่งการฉบับนี้ไม่เหมือนหนังสือการเมื่อสองปีที่แล้วสองปีที่แล้วถ้าพบให้เป็นการทำวินัยกับผู้เกี่ยวข้อง หนังสือสั่งการฉบับใหม่วันนี้ไม่ใช่ บอกว่าถ้าพบ ให้พาเขาไปสมัครใจบำบัดนำสู่การบำบัดรักษา แล้วหลังจากนั้นเดือนหนึ่งหลังจากรักษาตรวจสอบใหม่ถ้าเขา ไม่แล้วเลิกแล้วก็จบกันไป แต่ถ้าไปสุ่มตรวจใหม่ยังพบยังเจอค่อยดำเนินการทางวินัยและอาญากับคนกลุ่มนั้น นะครับฉะนั้นหนังสือสั่งการไม่เหมือนกันวันก่อนท่าน บางท่านก็ยังเข้าใจว่าถ้าเจอแล้วต้องดำเนินการวินัยหรือไม่ใช่นะครับอ่านหนังสือสั่งการฉบับนี้ดีๆว่าไม่ใช่ให้โอกาสแม้จะเป็นกำนันที่บ้านหรือข้าราชการพนักงานลูกจ้างหากสีม่วงให้โอกาสไปบำบัดสมัครใจนะบำบัดนะเอาพาไปสู่กระบวนการบำบัดบำบัดเสร็จ สิบห้าวันสุ่มตรวจถ้าไม่เจอถือว่าจบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราต้องการให้คนมหาดไทยปลอดจากสารเสพติดจริงๆรวมถึงทุกกระทรวงทบวงกรมอื่นก็จะสกรีนด้วยกันทั้งหมดนะครับก็เป็นแนวทางที่เอามาพูดสรุปสั้นๆเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติของ ทุกส่วนราชการรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นสำคัญสุดท้าย นโยบายของจังหวัดครับ เรา คือเมืองแห่งเกษตรอินทรีย์ เมืองแห่งวิถีอีสาน สิ่งที่เราเป็นห่วงท่านนายกประชุมที่เชียงรายเชียงใหม่เมื่อสองวันก่อน คือค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก นโยบายของจังหวัดยโสธรชัดเจน งดเผาตอซังข้าว เผาที่โล่งแจ้ง ตอซังข้าวหากพบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีนโยบายเมื่อปีที่แล้วที่อำเภอเมืองสุรินทร์ผมก็ดำเนินการ ไปจับค่าพิกัดแล้วนำเสนออาจจะไม่ได้รับเงินชดเชยเงินตอบแทนราย ไร่ต่อไร่ฉะนั้น ที่มีมาตรการตรงนี้เพราะไม่ต้องการให้มีการเผาที่โล่งแจ้งหรือเผาตอซังข้าวอยากให้ตอซังข้าวค่อยๆสลายเมื่อเจอน้ำฝนเดือนหกเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดแป๊บเดียวเดือนทั้งเดือนมันก็ย่อยสลายกลายเป็นเป็นปุ๋ยถ้ามีกำลังไถกลบตอซังข้าวถ้ามีกำลังแต่ถ้าไม่มีเยอะเขาย่อยสลายเองไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเพราะซังข้าวมันเป็นพืชที่ย่อยง่ายนะครับนั่นหมายถึงว่าวันนี้ผมมาเตรียมนโยบายของจังหวัดเกษตรอินทรีย์เริ่มได้ด้วยการไม่เผาตอซังข้าวไถกลบตอซังข้าวปลูกพืชสดหลังไร่หลังนาถ้าทำได้ ยโสธรเป็นเมืองแห่งวิถีอีสานที่มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความรักความสามัคคีถ้าสองประเด็นนี้ทำได้นั่นแหละคือเมืองยโสธร ทั้งสี่ห้านโยบายที่ผมกล่าวมาของรัฐมนตรี ห้าข้อ ของอธิบดีเน้นย้ำพฤติกรรมไม่ใช่นโยบายแต่เน้นย้ำพฤติกรรมข้าราชการกรมการปกครองและของจังหวัดยโสธรเมืองแห่งเกษตรอินทรีย์เมืองแห่งวิถีอีสานสำเร็จได้ด้วยทุกท่านนั่งอยู่ที่นี่เพราะท่านคือกระบี่มือหนึ่งของท่านนายอำเภอ ท่านคือผู้ที่ทำงานไม่มีเสาร์ ไม่มีอาทิตย์ไม่มีกลางวันและกลางคืน ท่านคือราชสีห์ผู้ภักดีต่อแผ่นดินที่มีหัวใจ ที่จะบำบัดทุกข์บำบัดสุขให้กับพี่น้องประชาชน ขอบคุณทุกท่านขออานิสงส์คุณงามความดีทุกท่านสร้างบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ดลบันดาลประทานพรทุกท่านที่อยู่ที่นี่ครอบครัวที่อยู่ทางบ้านประสบแต่ความสุขสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับในนามของอำเภอกุดชุมครับต้องกราบขอบพระคุณท่านปลัดจังหวัดยโสธรเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับวันนี้ท่านได้ ให้เกียรติอำเภอกุดชุมนะครับได้เดินทางมามอบนะครับแนวทางปฏิบัติงานนะครับในส่วนของไม่ว่าจะเป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะครับของท่านอธิบดีกรมการปกครองนะครับตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายของจังหวัดยโสธรนะครับซึ่งวันนี้ทางท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้นำต่างๆก็จะได้นำนโยบายของท่านได้ไปปฏิบัตินะครับและขออนุญาตท่านปลัดจังหวัดครับวันนี้ท่านท่านนายอำเภอมี ครับกระเช้านะครับมอบเพื่อให้ให้เป็นขวัญกำลังใจนะครับในการเพื่อเป็นการแทนการขอบคุณนะครับท่านปลัดจังหวัดยโสธรที่ได้ให้เกียรตินะครับมามอบแนวทางการปฏิบัติงานนะครับขอเสียงตบมือให้เป็นกำลังใจกับท่านปลัดจังหวัดยโสธรอีกครั้งหนึงครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ไปต่อเลยครับสี่อำเภอ